สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ในด้านการงานการเงินความรัก สุขภาพนะคะ แล้วก็รวมไปถึงลักษณะของคนที่ใช่หรือเนื้อคู่นะคะ ถ้าหากว่าเจอหรือเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค เราลองมาดูนะคะสำหรับปีนักกษัตริย์ปีชวดนะคะ หรือว่าปีหนูนั่นเองนะคะ ประจำเดือนสอง ประจำเดือนมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะสำหรับชาวปีนักกษัตริย์ชวดนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ดูในเรื่องราวของพลังงานนะคะ ของปีนักกษัตริย์ชวดนะคะ ปีหนูเนี่ยพลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หรือการเสริมเพิ่มพลังงานนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ในช่องของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ โอเค พลังงานของคุณนะคะ มีเรื่องของ blossoming abundance นะคะ คือถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เป็นในเรื่องของอความอุดมสมบูรณ์นะคะ พลังงานของคุณเนี่ยนะคะ มันจะมีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ซึ่งรออยู่นั่นเองนะคะ เป็นการเก็บเกี่ยวนะคะ ผลประโยชน์นั่นก็คือถ้าหากใครที่ได้ลงทุนลงแรงมาอย่างดีเป็นเวลานานแล้วนะคะ เช่นอาจจะมีการลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ หรือมีการลงแรงนะคะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ ซึ่งซึ่งได้ลงทุนลงแรงเอาไว้เป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะคะ จะเห็นผลเห็นประโยชน์ในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือพลังงานนะคะ ต่อไปจะมาดูชาร์ตของอ่าชาวนักกษัตริย์ชวดนะคะ ปีหนูเนี่ยนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะ จะโดดเด่นในเรื่องของ energy นะคะ ตรงกลางของคุณก็จะอยู่ที่สามไม้เท้านะคะ เรื่องการงานนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ถ้าหากใครที่คิดจะทำงานร่วมกับครอบครัวนะคะ หรือว่าคิดจะขยับขยายงานใหม่นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีทีเดียวนะบางทีอาจจะคิดที่อยากจะทำกิจการเป็นของตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นฤกษ์ที่ดีนะคะ ถ้าจะเริ่มในเรื่องราวของเดือนมีนาคมนี้นะคะการเงินนะคะ โดยทั่วไปถือว่ายังโอเคนะคะ อยู่ในระดับโอเคนั่นเองนะ เป็นช่วงของการรอคอยในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เราหวังจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ เพราะว่า บางทีเนี่ย เท่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะผิดหวังเหมือนกันนะ อาจจะเรื่องปัญหาทางด้านการงานนะคะ หลายๆคนอาจจะมีในเรื่องปัญหาการงานที่ค่อนข้างรุนแรงได้นะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ เงินทองรายได้ทรัพย์สินนะคะ ที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค นะคะ บางทีขาดกำลังใจขาดความช่วยเหลือนะคะ ตรงตอนนี้เนี่ยเราก็เลยแบบ คุณค่อนข้างที่จะสร้างความหวังขึ้นมาใหม่ ค่อนข้างที่จะมีกำลังใจขึ้นมานะคะ ที่อยากจะขยับขยายนะคะ งานใหม่ๆ รอคอยความหวังใหม่ๆ ที่ จะมีแนวโน้มที่จะสำเร็จนะคะ ในภายภาคหน้านั่นเองนะ โดยเฉพาะผู้ที่ได้ลงทุนลงแรงมา เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะอย่างที่บอกก็คือสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้นั่นเอง ในเรื่องของ The Star นะคะ บางทีเนี่ย งาน อาจจะต้องการการปรับปรุงเป็นบางส่วนนะคะ คุณคิดที่จะปรับปรุงงานเป็นบางส่วนนะ ส่วนเงินเนี่ย ใครที่คาดหรือรอเงินนะคะ คุณจะได้เงินจากการที่ มีการคาดหวังหรือการรอคอยนั่นเองนะคะ ก็จะ ประสบความสำเร็จกับการรอคอยตรงนั้นนะ แล้วก็ในเรื่องของ การปรับสมดุลนะคะ จากที่ผ่านมาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะคะ ในหลายๆเรื่องราวเนี่ยของของชาวปีชวดเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณจะเสริมสร้างกำลังใจของตัวเองได้ดีขึ้นมากๆนะคะ มีความหวังความศรัทธามากขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนเรื่องราวของการทำงานนะคะ สามเหรียญนะ จะดีสำหรับในเรื่องของการเป็นทีมเวิร์กนะคะ การการสำเร็จในเรื่องของความ ร่วมมือนะคะ จากเพื่อนร่วมงานบางส่วนนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าคุณมีไพ่สรุปของห้าดาบเนี่ย ในบางส่วนเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณนะคะ หรืออาจจะมี บางคนนะคะ หรือว่า มีมีเพื่อนร่วมงานบางคนเขาอาจจะ เพิ่มภาระงานให้กับคุณนะคะ หรือว่ามีการทิ้งภาระงานไว้ให้คุณได้เหมือนกันนะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของ การ เสียเงินกระทันหันด้วยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ การร่วมมือการทำงานนะอาจจะดีกว่านี้นะ แต่ว่า ในช่วงในในช่วงระยะหลังๆเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเออ มันความร่วมมืออาจจะขาดหายไปได้บ้างนะ ทีนี้เนี่ย คุณก็ ค่อนข้างที่จะ ถือว่ามีการควบคุมอารมณ์ตัวเองพอสมควรนะคะถ้าหากว่าจะมีอะไรที่จะผิดหวังนะคะหรือว่าไม่ได้ดังใจเนี่ยถือว่าคุณค่อนข้างที่จะมีการควบคุมตัวเองได้ดีนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีนะ งานที่ใช้ศิลปะและจินตนาการนะคะก็จะค่อนข้าง ประสบความสำเร็จนะแต่ที่ผ่านมาเหมือนจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปสักหน่อยหนึ่งนะคะบางส่วน ในบางคนอาจจะมีการเรียกว่าโดนหลอกโดนโกงได้เหมือนกันนะ ทีนี้สิ่งที่นะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะต่อไปก็คือในเรื่องของ Page of Cups นะคะ ถึงจะมีเงินบางส่วนเข้ามาบ้างนะคะเงินจากการรอคอยเนี่ยมันมีเข้ามาแต่ว่า คุณตั้งใจจะเก็บแต่ว่ายังเหมือนกับว่ายังไม่ค่อย เก็บได้แบบจริงจังสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้ว คุณอาจจะ ต้องวางแผนนะคะในเรื่องการเก็บเงินใหม่นั่นเองนะ แล้วก็ มันก็อาจจะมีนะคะในเรื่องของ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะจากการที่รอคอยเนี่ยคุณก็เลยคิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่หรือว่าทำกิจการอะไรใหม่ๆไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะ คิดเยอะเหมือนกันนะคะคุณใช้เวลาไตร่ตรองตรงนี้เยอะพอสมควรก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเหมือนกับว่า หยุดนิ่งไตร่ตรองก่อนเพื่อให้แน่ใจและรอบคอบนะคะทุกอย่างจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่คงจะต้องระวังนะคะ อ นอกจากว่า ไตร่ตรองนะคะให้รอบคอบแล้วเนี่ยนะ ก็ต้อง คิดก่อนทำให้มากๆด้วยนะคะ เงินอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะในในช่วงปลายปลายเดือนนะคะอันนี้ที่จะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็คือชาร์ตโดยรวมนะคะของ ในเดือนมีนาคมนะคะสำหรับชาวปีชวดนะคะหรือว่าปีหนูนั่นเองนะทีนี้ลองมาดูในเรื่องของ สุขภาพนะคะว่าจะต้องมีความระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้านใดบ้างในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะด้านสุขภาพนะ สำหรับปีชวดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์นะคะ รวมถึง การติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ โอเคทีนี้ด้านสุขภาพชาวปีชวดสิ่งที่ต้องเอ่อระมัดระวังนะคะนิดหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของ The Chariot นะคะให้ระวังเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารพวกนี้นะคะถ้าว่า มีอะไรผิดปกติอาจจะต้องไปตรวจเช็คนะคะคอย check up กับ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ check up กับคุณหมอด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูนะคะ ถ้าหากว่า คนโสดนะคะท่านใดที่ รอคอยนะคะ มีการรอคอยใครคนนั้นเข้ามาเนี่ยนะคะ เพราะมีไพ่แห่งการรอคอยด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเขาคนนั้นเนี่ยเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ ถ้ามีลักษณะต่อไปนี้นะคะ สามารถที่จะ ให้การพิจารณาเขาได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณในอนาคตก็ได้นะคะ ลองดูว่า คนที่เข้ามานะคะ จะมีลักษณะอย่างไรนะคะ โอเค จะเป็น Page of Wands นั่นเองนะคะ สำหรับ Page of Wands นะคะ ถือว่า อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ น้อยกว่าคุณได้นะ มีความ สามารถนะคะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถทีเดียวนะ แต่บางทีดูเหมือนเขาจะขาดประสบการณ์นะคะ เขา เขาเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจนะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ คุณอาจจะลองดูลักษณะของเขาอะนะว่า เออ เขามีลักษณะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะผิวคล้ำๆนิดนึงนะคะ ลองดูนะว่าจะ มีคนลักษณะแบบนี้เข้ามาไหม อาจจะ พิจารณาได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณในอนาคตนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูนะคะ การ การ์ดรูนนะคะ เพื่อที่จะดูว่า จะเสริมเพิ่มความโชคดีนะคะ ให้กับตัวคุณอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของ เพิ่มความโชคดีนะคะ ไพ่แนะนำจากการ์ดรูนนะคะ ถ้าหากคุณปฏิบัติสิ่งเหล่านี้นะคะ คุณจะ มีความโชคดีมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือได้ลากัสนะคะ ลากัสนี่จะเป็นสัญลักษณ์ของ water นะคะ แล้วก็ inspiration นั่นก็คือ ให้คุณเพิ่มสีสัน ให้กับตนเองนะคะ จินตนาการต่างๆ เพิ่มความเข้มแข็งนะ อย่าไปกลัวความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มสีสันนะคะ ปรับเปลี่ยน ชีวิตตัวเอง สมดุลตัวเองนะคะ การปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม บุคลิกภาพบางส่วนนะ แล้วก็พยายามเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น ตรงนี้จะทำให้คุณได้รับความโชคดีนะคะ โอเค นี่ก็เป็น เรื่องราวนะคะของชาว ปีนักษัตริย์ชวดนะคะ หรือผู้ที่เกิดปีหนูนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โอเค ในช่วงเดือนหน้าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปด้วยนั่นเอง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ